สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 11 เมษายนค่ะ เงินเฟ้อสหรัฐสูงกว่าคาดแค่ 0.1% ทำตลาดการเงินโลกปั่นป่วน เพราะความหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยปีนี้ดูเลือนลางลงทุกที ยิวพันธบัตรสหรัฐพุ่งผ่านสารพัดแนวต้าน นอกจากตกใจเงินเฟ้อแล้ว ยังเจอผลประมูลอ่อนแอเข้ามาซ้ำ จน US Treasury Yield 10 ปีทะยานขึ้นไปเหนือ 4.5% แม้ยิว 2 ปีพุ่งเกิน 20 basis point เหลืออีกไม่ถึง 5 basis point ก็จะแตะ 5% แต่ยังไม่แรงเท่าตัวยาว ส่งผลให้ yield curve inverted น้อยลง โดยคู่ 210 ลบ 0.9% ติดลบเบาสุดตั้งแต่ 6 พฤศจิกายน ความคาดหวังเงินเฟ้อพุ่งขึ้น 5-year break-even inflation rate ปิดเมื่อวาน 2.49% ต่ำกว่าจุดสูงสุดรอบที่แล้วเมื่อ 19 ตุลาคมแค่ 3 basis point ส่วนรายงานประชุมเฟดเผยกรรมการส่วนใหญ่อยากเริ่มลด QT เร็วๆนี้ เงินเฟ้อจีนมีนาคมต่ำกว่าคาดสวนทางกับสหรัฐ CPI บวก 0.1% year on year ลบ 1.0% month on month ต่ำกว่าคาดมาก ส่วน PPI ลบ 2.8% year on year เท่าคาดการณ์และลบ 0.1% month on month รับฟังมุมมองได้ในรายการ Fund Today ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ 1,408.17 จุด บวก 0.50% มูลค่าการซื้อขาย 44,404 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นต่อดีกว่าภูมิภาค เนื่องจากมีการทำ cover short รวมทั้งแรงหนุนหลังกนง.มีมติคงอัตราดอกเบี้ย ทำให้เงินบาทชะลอการอ่อนค่าและเม็ดเงินต่างชาติไหลกลับ ขณะที่การแถลงโครงการ Digital Wallet เป็นบวกอ่อนๆกับตลาด ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 83,575 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.39% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.07% ค่ะ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 36 บาท 37 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าเล็กน้อยจากเปิดตลาดเช้าเคลื่อนไหวตามปัจจัยภายในประเทศจากผลประชุมกนง.มีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 2.50% ต่อปี ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ เนื่องจากนักลงทุนชะลอการเข้าซื้อหุ้น ขณะรอการเปิดเผยข้อมูล CPI เดือนมีนาคมของสหรัฐ นิกิปิดไปที่ 39,581.81 จุด ลบ 0.48% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ โดยตลาดถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ และจากการที่ Fitch Rating ประกาศลดแนวโน้มความน่าเชื่อถือของจีนลงสู่เชิงลบ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,027.34 จุด ลบ 0.70% ส่วนดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพุธหลังสหรัฐเปิดเผย CPI ที่สูงเกินคาด ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงอาจทำให้เฟดยังไม่ตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายน ดาวโจนส์ปิดที่ 38,461.51 จุด ลบ 1.09% S&P 500 ปิดที่ 5,160.64 จุด ลบ 0.95% และ NASDAQ ปิดที่ 1,170.36 จุด ลบ 0.84% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพุธ โดยฟื้นตัวขึ้นหลังถูกกดดันจากแรงขายท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่ระดับสูงของสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนหันไปให้ความสนใจกับการประชุมกำหนดนโยบายการเงินของ ECB ในวันนี้ CC40 ปิดที่ 8,045.38 จุด ลบ 0.05% DAX ปิดที่ 18,097.30 จุด บวก 0.11% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,961.21 จุด บวก 0.33%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผย CPI ที่สูงเกินคาด ซึ่งทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงอาจทำให้เฟดยังไม่ตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายน ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบ versus ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธ เพิ่มขึ้นมา 1.15% ปิดที่ 86 ดอลลาร์ 21 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากมีรายงานว่าบุตรชาย 3 คนของผู้นำกลุ่มฮามาสได้ถูกกองทัพอิสราเอลสังหารในระหว่างปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในฉนวนกาซา ซึ่งนักลงทุนมองว่าสถานการณ์ดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อการเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส และอาจทำให้วิกฤตการณ์ในตะวันออกกลางลุกลามเป็นวงกว้าง ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก 1.19% ปิดที่ 90 ดอลลาร์ 48 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธหลังสหรัฐเปิดเผย CPI ที่สูงเกินคาด ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าเฟดอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดการไว้ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายนลบ 0.59% ปิดที่ 2,348 ดอลลาร์ 40 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ